ปากบ่ออกบอกบ่ได้ใจยาละอาจิต ไผ่มันเอายาผีใส่ขนมมาลอง ก็เลยมรณาเมียนตายไปจากยา
ลูกลูก
ขันบุญมีชาติหน้าจังมาพ่อหัวแม่ยายได้ลูกหลา เบอร์
เนี่ย
หลานเอ้ย
ครับเนี่ย
เอาศพหลานไปฝังไว้ทางน้ำหมองเก่าหมองเขามาบุญเด้อลูกหลาน
ที่ไปฝังจะได้หลานไปแม่
โอ้
เป็นคนจัด
ลูกหลาน
เอ๊ะ
โอ้ย
มาหลังกูจะไปฝัง ลูกคำเอ๋ย เสียแห้งแม่หักเจ้า เสมอดังดวงตา ไผสั่งมาทำไล่ลูกสี่ใช่จนไหวสิน มีแนวกินแม่หา หามาเลี้ยงลุงอ่อนหนอ
ลูกหลาน
สื่อเสื้อผ้าอาภรณ์มาให้เท้า บัดมาแล้วลูกบ่อยัง โอ้ยังบัดเดียว ลา
ประกาศไปหาทางคณะกรรมการทางวัดนะครับ มานับเอาเงินนะครับ หมอลำสิเลิกก่อนเด้อมานับเอาเด้อ
มึงก็จะเฮ็ดหนังไปทั่วหลาย
เอาสิอุ้มไปฝัง
อุ้มอุ้มดีๆแม่ดอก โอ้ย
อ๋อ
เออ หลานกูเลยสิบ่ได้เกิด
โอ้กูอยากพ่อฉากนี้ดิ
มึงก็สิหากินแต่ฉากนี่ละเนาะ
มือบาดแบบ
ไปดีถึงสุขเด้อลูกหลาน
โชคดีนะโกโบลี คนละเรื่อง โอ้ยสิเล่นคนละนี่กันแข่งกันยังบัดเดียว ยังว่างเว้งอยู่
เขา เป็นพวงกอ
จะได้เตย
คือสายลมลมเป็นลาว จากว่าเป็นลมหนาวคือลมอย่างน้อแม่ป่า มาคือบาดอกพัดแห้ง ชาหน้าหัวใจแรงคิดหอดเบาดอกคนไกล
อีก
หรือเขามีหลายใจจนมาสาย โอ้ยลม บอ อาพี่น้องฟังได้จ้า
ร่มสาคนไหลใจ ฝากไปให้พี่น้องสาธารณะ
สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาถึงหัวใจสาวนาคนหนึ่งบอกคิดถึงคนหาคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเพิ่งเคยบอกไว้ลมอยู่นี่แต่สายลมสาสายน้องสายลมปีนี้กระแสลมพัดมาทีไม่ดีเพิ่นคอยไปว่า จำคำอายสัญญาใจไว้ก่อนลาไปอยู่เมืองนานแล้วนะคือบอกมาดังสัญญาใจ โทรหาอายแต่ก็มาเป็นเรือโทรหาอายแต่ก็มาเป็นเรือโอดเอาเรือเที่ยวจนเน้นจะอยู่จนจนหัวเงาข้ามไปบ่บอกเขาของเพื่อเมืองที่ขอไปเมืองไม่หนีงานน้องตองสายลมตองคือเตือนใจว่าฮอดละนาฮอดย้ำละนาแต่โทรไอ้บ่คืน เมื่อวันคืนน้องเตือนคำคน ลามาไปพ่อนาอยู่นาพี่ ถึงมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดีดีหยอกกันจูจีน้องฟังแล้วสะเทือนใจโทรหาอายโทรจะได้ก็บ่ติดเห็นมือถือปิดน้องแห่งคิดวุ่นวายมีคนเขาบอกว่ามือถือลูกคนหลายใจบ่ค่อยรับสายก็รู้ว่าไผ โทร ดูที่หน้าเป็นสัญญาไอเพียนที่ท่าเป็นสัญญาไอเพียนสายลมเพียนลมลุ่งตะของกับแฟนลมเวียดนามสายลมทางมาออกพรรษาเหมือนลมพัดซาว่าไอมีแฟนใหม่บอกน้องคอยอยู่นะ ให้เลือกไอ้สาคงมาหาบ่ได้ สายลมพัดซาคนหลายใจคนเบาใจจนน้องมีน้ำตา จ้าพี่น้องจ้า
ให้น้ำบ่รับบ่ทันแล้วอยู่กันนี้
สัญญาหักเราคงสัญญาหักเราคงจะลบผู้คนตาจะ มาที่ฉันไกลๆกับเมื่อได้พอน้องน้องจะรอมือพอนายหรือไปก็อย่านิ่งจากบ้านอายาว่าให้ลงตาใดสาคนหลายใจอยากหายบ้าน สาคนหลายใจ อยากหายบ้าน
ท่านไปเฮ็ดบุญหาหลาน เขาได้มาเกิดกับเฮาอีก พี่น้องเอ๋ย หลังจากนั้น ย่าหยาจำสวนจึงได้นำเอากุมารทั้งสี่ไปฝังไว้ทานา ด้วยบารมีของกุมารทั้งสี่จึงเกิดเป็นต้นจำปา ท่านในนั้นข่าวข้าวไปถึงหูเจ้าแม่พี่ภูมิใจโหดร้ายก็ถอนทิพลองนาที สายน้ำในพัดผ้าต้นจำปามายังอสมปูฤาษี เพิ่นเลยสุบชีวิตขึ้น จากนี้น้ำพาไปน้องมาพบกับปู่ฤาษี
เอาขอเสียงเมียเขาจะบาทแน่แล้ว อันซ่อนหลายนะขอสุขภาพไปหน่อยดิ ลมทางงามงอนถึงหูนางบอกว่าเจ้ามีผัวตัดจิตตัดใจ หักจนเอามัว อยากถอนตัวหรือสิบอกทาง ผู้สาวมีผัวเหลียวเบิ่งมุมใด ก็สวยละไม หัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่น อยากจับกันส่งสายตามา อยากเข้าไปหาเพียงเบิ่งเขาด่าว่าเฮามันโสดอยากถือความเป็นของผู้เป็นผัวบ่อยากเสียสัวคือคิดเอาไว้ หากบอกลาบอกได้แต่เก็บขังเอาไว้ภายในกฎหมายห้ามออกบ่มีข้อใดเป็นศูนย์ทางใจบ่ ดอกนา ลงทางเมียเขา ทั้งเราก็ยานขอใจ จำต้องยืนคิด ตัดความเหงา ปัญญาคิดโท คิดไว้ในใจ อย่าผิดกับผัวอยากเข้าไปบอกได้แต่คิด ซื่อๆนั่นบอกลาเสียงยังมีต้นเดียว อ วันใด หัวเจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างปานดาให้คิดเป็นคน อยู่นอกสายตาสิอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮสร้างน้องเป็นแม่ห่างอายกะสิเอา เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้า ยินดีหาเอาแม่เจ้าเคยหัว
ยาวไปยาวไป
ลูกหนูลูกพ่อทั้งกันครับพี่น้อง
เอาไปยาวไป
มา
ข่าวคุณแม่สีเทาโมลี่เพียนเพจลูกติดตามสินซอยสำราญ เข้าเป็นคำผู้เลิกเหวหิน
หลงหักเมียเขา อันเราอายาคนใด จำต้องเกินกิน ความเหงา ปัญญามคิดพอ คิดไป ใจ ยามผิดกับผัวสิโทรไปบอก ได้แค่คิดซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงยานศีลก็มีอยู่ ถ้าหากวันใด หัวเจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างการดาให้คิดเห็นคน อยู่นอกสายตา อาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ห่างอายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบ่เคยเว้า ยินดีครับเอาแม่นเจ้าเคยอยู่ ครับ
ฟังจากศิลปินที่แก่ที่สุดในวงการหมอลำศิลปิน แหลมทองประเทศไทย
ทะเลวายสาว
ตลกอาวุโส
เรียกว่าเก่านักร้องก็แก่ ดันเลี้ยงแต่ตอนเป็นลม จะได้ไม่ได้ไม่ได้จะใส่ลง เรา น่าคิดเห็นตอนเป็นวัยรุ่นผมได้คู่คุณคุณเจ๊ เคยเบา โดนไม่ถึงกับเก่า อากาเจ้าก็เสียเศร้า พอใจออกไปเป็น ที่คนละเมื่อชมดูเป็นหลอ พี่ไปถึงแล้วว่าเจ้าละคนชั่วจะรักตัว ตัวเจ้า ใจไม้สาวผิวผ่อง อะไรกับน้องจะหน่อยกับของลา ไม้สาวเจ้ามีเสน่หาที่คงมี ไม่มีนก ยามเดิ และเหมือนกับนางสาวไทยทั้งแปลกเหลือใจผัวทำไมมีคนเจ้า คนคู่คงจะอยู่ที่เราเห็นอุ่นเจ้ามาเด็กเป้าลูกประตา ได้เธอมาเป็นแม่บ้านเจ้าคงชำนาญการบ้านที่ผ่านมา คงจะไม่ได้ฝึกได้เปลี่ยนการบ้านการเรียนคงต้องวันตา อนาคตเราคงก้าวหน้า อะไรคนตาเป็นผู้กาครอง
ศิลปินที่แก่ที่สุดในวงการตลก
ไม่สาวเจ้ามีเสน่หาดีมีเล่ห์ไม่มีโลก ยาว สาวเธอละเหมือนกับนางสาวไทยทั้งแปลกหัวปล่อยแต่หัวทำไม คนผู้คงจะอยู่ที่เราเห็นอุ่นเจ้ามาแก่ความลูกประตา ได้เธอมาเป็นแม่บ้านเจ้าคงชำนาญการบ้านที่ผ่านมา คงจะไม่ได้ผิดได้เปลี่ยนการบ้านการเรียนคงตรงคนตาอนาคตเราคงก้าวหน้า อะไรคนตาเป็นโก กา ขอ เรียน
ดูได้สีถุงเล็กครับเห็นผู้สาวมาได้เนี่ย โอ้ยสำรวมสำรวมเอา
เอานิเมนนิเมนนาง
นี่กลมนี่กลม
ไอ้มอน
มดกับกลมกันเดียวกันแล้วล่ะ
อ๋อมานี่ก้าวถึงเรื่องหีเทา
สี
นั่งก่อน
ไปตะหมองเดียวคุณ
กูว่าอย่างสัตว์
ไปนั่งพุ่นไหม
ก้าวถึงฤาษีเฒ่าบวชมาดนจนแก่
เออ
อาสมน้อยกติแก่ ภาวนาอยู่เสมอกับสังกะยีหน่อยบอกปล่อยวาง
โอ้เป็นผู้สาวเลยยุ่งยาก
กระส่วนมาทั้งศีลหาอาตมาบ่หูดอกหูแต่หูหูแต่รอตอบลาสังกะลีอยู่เสมอบ่มีเวล
ว่าย
แม่นวางวันหันไม่ไม่เออเออเออโอ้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 
แช่แช่แช่
คนละ5 บาท 10 บาทคนละ5 บาท 10 บาทครับดูลิงขึ้นต้นพร้าว
มาบัดนี้มา
แม่มันติดบ่ไม่เรียน
นั่งลงนี่ลามา มานั่งพี่
เฮ้ย
บักลามามาพี่มาปูสิสอนมาลูกมา
เออโอ้ย เราต้องให้ปูมานั่งเจ้าลุกขึ้นก่อน อันปู
ที่สิงคโปร์
เอื้อยข่อยนี่เราพิการเด้
ฮะ
เอื้อยข่อยเราพิการ
พิการยัง
มีดากสองเปียก
เอาบ้านแมงผ้ามีดักซีเปียงติด
เอา
เอานิเมนนางนิเมน
เอานิมนต์หลวงปู่
เออ
หลักคือมีสองเพียง
เอา ดากก็มีสองเปียงแต่อันนั้นยังมีสองยิ้ม
เป็นคนพิการไปเลยทางด่า
นิมนต์จะสออะไร
เออ
กูบอกไว้แต่คน
อันนี้ก็จะเป็นหัวเอียงกว่ากัน
บ่ดัก
จะหัวข้างไหล
ดักได้เลยนะกูว่าเอาแต่คนให้กู
โอ๊ยหนักกว่า
ก่อนกูกำลังมีการ
มันเจียทำวัดไงวะมือเนี่ย
เอามาทำ
อ้าว
โอ้ย
7 วันที่8 วันที่ ผมมัน
เอานั่ง
ว่าเนี่ย
ตุ้มเอาหำตุ้มเอาหำน้ำหลวงพ่อ
โอ้ยหาไม่ใช้ลูกศิษย์มีหับ
ว่าแล้วตัว
บาดแรกเขา
มันเป็นรักเอาตีนผู้ใดมาอีกละเหนียว
ตีนแม่นไปหูเล็บคือ
เพราะมันตีนหลวงปู่ได้นี่
เดี๋ยวเฮ้ยไม่ได้หัวอยู่กลางค่ำเลย
ตีนหลวงปู่ว่าเข้าแบบนี้ไหม
เออ
บ่เขาเปลี่ยนเอา
เอามาทำวัดต่อ
เอาทำวัดเหรอ
บาว่านั่นเด้อ บานนี้
ยาว ตั้งนะโม
นามาตาโซ
นะมาตาโส
เดี๋ยวการนั่นเด้อจ้ะ นามาตาโซ